ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก ตั้งอยู่ที่หมู่ หก ตำบลเหล่าเสือโก้ก อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก ภายใต้การบริหารโดยนายปอนชัย อินทวัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก มีบุคลากรในสถานศึกษาทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า คน มีสกรระดับตำบล สี่ แห่ง และห้องสมุดอำเภอ หนึ่ง แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขขึ้นในสถานศึกษา เพื่อดำเนินการป้องกัน เฝ้าระวัง และแก้ปัญหานักศึกษาอย่างใกล้ชิดและทั่วถึง มีกระบวนการทำงานและผลการดำเนินงานยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก ได้ดำเนินกิจกรรมแกนนำห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด มีคณะกรรมการแบ่งเป็นตำบลจำนวน สี่ ตำบล โดยมีห้องเรียนสีขาวจำนวน สี่ ห้องของสกรระดับตำบลทั้ง สี่ แห่ง ได้ดำเนินการจัดประกวดและประกาศผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ สอง ด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก มีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ได้มีการดำเนินการตรวจเยี่ยม จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อติดตามดูสภาพจริงของนักศึกษา สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มเสพ กลุ่มค้า ได้มีการรายงานผลการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ มาตรการที่ สาม ด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานต้นสังกัด กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานอื่น สถานศึกษาได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้นักศึกษาได้ปรึกษาปัญหา ไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีเสมารักษ์ มีช่องทางออนไลน์ แพลตฟอร์มต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการวิธีการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีการดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ที่ว่าการอำเภอเหล่าเสือโก้ก สาธารณสุขอำเภอเหล่าเสือโก้ก สถานีตำรวจภูธรเหล่าเสือโก้ก เทศบาลตำบลเหล่าเสือโก้ก กลุ่มเครือข่ายผู้ปกครองนักศึกษา มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน ดำเนินการตามมาตรการป้องกัน แก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักศึกษา โดยผ่านการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้นักศึกษา เช่น โครงการและโครงการอื่น ๆ ที่จัดร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข